วันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะก็เป็นวันเลือกตั้งนายกอบจ.ทั้งประเทศ นะบางจังหวัดก็เลือกทั้งนายกอบจ.แล้วก็สมาชิกอบจ.แต่บางจังหวัดก็เลือกเฉพาะสมาชิกอบจ.เนื่องจากว่านายกอบจ.นั้น มีแล้ว นะครับมีการเลือกตั้งไปแล้วก็ ช่วยกันไปลงคะแนนใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์และเย็นนี้ก็คงจะลุ้นกัน นะว่า พรรคใดนะที่ส่งนายกอบจ.แล้วเนี่ยประสบผลสำเร็จบ้างนะครับคืนนี้แหละฮะวันวันนี้ก่อนเที่ยงคืนยังไงก็น่าจะรู้ผล แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หยิบยกมาพูดวันนี้ก็คือเรื่องของนักร้อง <laughs> นายเรืองไกรลิขิตวัฒนะ คุณไปร้องได้ยังไงคือคือไปร้องผู้ช่วยหาเสียง นะไปร้องต่อกกต.เนี่ยนะเรื่องผู้ช่วยหาเสียง นะก็คือกรณีของพรรคเพื่อไทยก็จะมีท่านดร.ทักษิณชินวัตรไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงของนายกอบจ.นะครับหลายจังหวัดนะที่พรรคเพื่อไทยลงสมัครนะส่งคนลงสมัคร แล้วก็ไปร้องในส่วนของพรรคประชาชน นะซึ่งก็มีการส่งนายกอบจ.เช่นเดียวกันประเด็นที่นายเรืองไกรไปร้องนั่นก็คือว่า ไปบอกว่า คุณทักษิณชินวัตรก็ดีคุณพิธาก็ดี นะครับหรือว่าคุณอะไรนะชอบปากกาอะไรไม่ชอบปากกาอะไรนะลืมชื่อไปแล้ว <laughs> ขออภัยด้วยนะครับไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปช่วยหาเสียงเนื่องจากว่าไม่อยู่ในเขตจังหวัดนั้นๆอะไรทำนองนี้นะครับ ผมว่าคุณเรืองไกรน่าจะรู้นะ นะว่าใครมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์บรรดานักร้องระดับช่ำชองขนาดนี้จะคุณจะไม่รู้เลยวะแล้วทำไมคุณไปร้อง เพราะการไปเป็นผู้ช่วยในการหาเสียงนั้นนะครับระเบียบกกต.หรือกฎหมายกำหนดชัดเจนครับ ใครที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง ถ้าคนที่ลงสมัครเขาจ้างให้ไปช่วยหาเสียง นะไม่จำเป็นต้องอยู่ในจังหวัดนั้นๆนะอยู่จังหวัดใดในประเทศไทยถ้าเขาจ้างไปหาเสียงก็สามารถไปช่วยในการหาเสียงได้ เรืองไกรลิขิตวัฒนะไม่รู้เลยครับ นะถ้าถ้าไม่รู้ผมว่าแม่ไม่ใช่ระดองมือประเภทเรืองไกรร้องไม่รู้กี่ สิบกี่ร้อยเรื่องอ่ะถูกไหมแล้วทำไมรู้แล้วทำไมไปร้องมันเพื่ออะไรผมอยากจะถามแค่นั้นแหละครับแต่แน่นอนครับสุดท้ายกกต.เขาออกมายืนยันว่า ไม่ว่าจะเป็นท่านทักษิณชินวัตรหรือแม้กระทั่งคุณพิธาอะไรต่างๆที่ไปช่วยหาเสียงพรรคการเมืองเนี่ยนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะไปช่วยได้ นะกกต.ก็ดีนะออกมาชี้ขาดที่มันชัดเจนก็กลับกลายเป็นว่าเมื่อกกต.ชี้ขาดแบบนี้แล้วนะครับเนื่องจากว่ามันเคยมีบรรทัดฐานที่กกต.เคยทำหนังสือนะแจ้งพรรคการเมืองไปแล้วมีการประกาศไปยังหน่วยเลือกตั้งแล้ว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมัยเลือกตั้งสสนั่น นะครับว่าเอาละนะใครก็ได้ที่พรรคเขาจ้างแล้วคุณมีสิทธิ์ใน การลงคะแนนก็มีสิทธิ์จะไปช่วยหาเสียงได้เช่นเดียวกันถูกไหมล่ะเออเขาก็ประกาศไปอย่างนั้น นะก็เลยกลายเป็นว่า อะไรนายเรืองไกรก็อกหักแล้วเขาเนี่ยชวดล้มเหลว นะฮะเออผมว่าเรืองไกรลิขิตวัฒนะต้องดูสิ่งเหล่านี้ด้วยนะ นะครับอะไรที่มัน มันไม่ใช่อ่ะ เออกฎหมายกำหนดเรื่องง่ายๆเรื่องนี้รู้กันอยู่แล้วแล้วไปร้องทำไม นะครับไปร้องให้มัน เขาเรียกอะไร มันเปลืองอ่ะ <laughs> ไม่อยากจะเปลืองอะไรนะครับหรือไปร้องแล้วมันได้อะไรหรือมันเพื่ออะไรกันแน่นะวันนี้ก็เลยฝากกันบอกบรรดานักร้องอีกครั้งหนึ่งเถอะ นะครับร้องอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวที่มันมีกฎหมายรองรับ นะที่มันเป็นเหตุเป็นผลซะหน่อยหนึ่งนะครับไม่ได้สักแต่ว่าร้อง ครับก็ยังดีครับนะวันนี้ก็เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งที่บอกกันว่าเอาละในการไปช่วยหาเสียงในระดับพรรคการเมืองหรือผู้ลงสมัครนะครับนะเขาจะจ้างใครถ้าคนคนนั้นเขามีสิทธิ์ในการลงคะแนนเลือกตั้งเขาก็มีสิทธิ์ไปช่วยได้นะเรืองไกรอ่ะฝากไว้หน่อยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเพียงแค่นี้นะครับตอนเย็นไว้ลุ้นกันครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ